สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่า รัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 22 ตุลาคม 2567 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรโชติ สุคนธ์ขจร สส.เพชรบูรณ์ เขต 4 เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาเชิงประจักษ์ของเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน โดยมีนายสุพล ศรีทับทิม พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวบุญญาพร ทิพย์บวรกุล หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ผู้แทนสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวพรเพ็ญ จีนยี่ เกษตรอำเภอชนแดน นายประมวล ดวงตา นายก อบต.ชนแดน ร่วมพิธีเปิดการสัมมนา จากนั้นในเวลา 15 นาฬิกา ได้ไปศึกษาดูงานที่สวนทุเรียน ช.ทุเรียน 55 จังหวัดชุมพร ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับร้อยตำรวจเอกชัยยันต์ แสงจำปา อายุ 55 ปี อดีตข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรชนแดน ซึ่งลาออกมาประกอบอาชีพเกษตรกรปลูกทุเรียน ร่วมกับอาจารย์ชนพิษ นพรัตน์ อายุ 42 ปี อดีตข้าราชการครู ซึ่งได้ลาออกมาทำสวนทุเรียนร่วมกัน ทั้งนี้ร้อยตำรวจเอกชัยยันต์ แสงจำปา บอกว่าหลังลาออกจากราชการ ได้ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว ปลูกทุเรียนอย่างเป็นล่ำเป็นสัน มีทั้งร้านจำหน่ายพันธุ์ ต้นพันธุ์ และมีสวนทุเรียน โดยมีแนวทางการสร้างเม็ดเงินหลักหมื่นถึงแสนต่อต้นต่อปี ซึ่งปัจจุบันทุเรียนก้าวขึ้นเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทย สามารถสร้างรายได้สูงกว่าข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และพืชอุตสาหกรรมอื่นๆ อีกหลายชนิด ที่มีมูลค่าสูงกว่า 1.5 ล้านล้านบาท สร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มงานทุกสาขาอาชีพ เช่น แรงงานดูแล คนขายปุ๋ย พ่อค้าแม่ขาย รถขนส่ง คนเก็บผล ทำให้เกษตรกรเจ้าของสวน มีรายได้ใช้สอยเกิดการหมุนเวียนทางสถานะการเงินอย่างมากมาย ซึ่งทุเรียนปลูกได้ทุกที่ เช่น ปลูกข้างบ้าน ในท้องนาท้องไร่ ชายเขา ที่ราบที่มีระบบน้ำ ดินร่วน ดินเหนียว ดินทราย สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ โดยต้องปรับสภาพการดูแลตามสภาพพื้นที่ ซึ่งผลผลิตจะแตกต่างกันไปตามสภาพของพื้นที่ที่ปลูก ส่วนชนิดพันธุ์ที่มีการปลูก ประเทศไทยเป็นต้นกำเนิดของทุเรียนมากกว่า 100 สายพันธุ์ แต่ถ้าปลูกเพื่อการค้าและการส่งออก ควรปลูกหมอนทอง หนามดำ มูซังคิง ส่วนความรู้ในเรื่องของดิน น้ำ อากาศ แสงแดด ความต้องการของพืช โรคต่างๆ และแมลงศัตรูต่างๆ เหล่านี้ ล้วนต้องศึกษาเรียนรู้ประสบการณ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งนี้ที่ร้าน ช.ทุเรียน 55 จังหวัดชุมพร มีกิ่งพันธุ์อายุพร้อมปลูกสายพันธุ์หมอนทอง หนามดำในราคา 60 ถึง 100 บาท ตามทรงและขนาด สามารถโทรสั่งจองหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0887045333 และ 062-338-0307 ยินดีส่งให้ทั่วประเทศ